อ่ะเคลื่อนไปอีกหน่อยหนึ่ง
ขอบคุณครับ นี่ วันนี้เป็นแม่พระ แม่พระ แม่พระมาโปรด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาตามเพลง ไรอ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรองค์ใหญ่ อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยา คา พี่พอแล้ว ป้าป้อมขอนานเท่าไหร่ก็รอมาไหมวันนี้ ไม่มาแต่ว่าร้องน้อยได้ เพราะถ้ามาจะขอให้เต็มเพลงเต็มฮุกเลยเธอสั่งให้รอ
อ่า
ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย
เอาแค่นี้
ก็ แค่นี้แค่นี้
อ๋อไอไอคนขอเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกไรอัน
ครับ
แดนเซอร์
แดนเซอร์รอแป๊บนึง
ฉันจะเต้นตรงไหนดีวะ ยิ่งใหญ่
ขอบคุณครับ อำนาจความคิดถึง อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย ขอบคุณครับมีใครขอเพลงอีกไหมฮะให้อีกสักสองเพลงพอนะ โปรดเถิดดวงใจ โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหมเคยฝากฝังไว้แนบในกลางใจนา ทำบุญร่วมชาติชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงปลูกดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนละก็ไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจำต้องโศกสัน รักกันชอบกัน ฮะ รักมากไงคนมันรักมากมีใครขอเพลงอีกไหม ขอบคุณเจขอบคุณครับเมื่อกี้ถ่ายรูปด้วย อยากฟังเรือนแพเหรอจะไปทหารแล้วเรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ประมาณนี้คิวเยอะ จ๊ะ อะไรนะ กรณิกาโอ้โห กรณิกาอยู่ไหน หัวใจที่คร่ำครวญหา เอาจริงๆนะเพลงที่ขอมากกว่าเพลงที่ลิศมาร้องวันนี้อีก
ใช่ นี่ทางนี้ด้วย
มีใครขอไหมฮะให้เพลงเดียวพอเดี๋ยวจะร้องเพลงจริงๆจังๆแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ไม่มีนะพอจบ
ทางนี้ครับให้รับรางวัลครับ
ฮะ พี่พอแล้วอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ที่จะจะชู้กับใครไปเรื่อยจ๋า เพลงอะไรนะเหนื่อยจะรีบกลับบ้านให้ตรงเวลามาใกล้ๆเลย นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
อะไรเสียงอะไร
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ โอ้ขอเพลงอะไรนะ อะไรนะรักเธอนิรันดร์ ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ที่ไว้ต้องลมเท่านั้นประมาณนั้น อ่ะสุดท้ายกับเพลงติดรอไว้ใช่หัวใจครับ
ครับผม ติดรอวิชาหัวใจครับ
ต้องขอโทษแดนเซอร์ด้วยยืนล้างนาน หนาวเริ่มไม่เยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงเมื่อดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นพอสองเคยเรียนด้วยกันเพื่อนในชั้นก็ชอบแซวตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันมาตอนมสองได้หมอนอันใหญ่เลยอยากจูนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกกลัดน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันดายังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่าฉันชอบ เธอ ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามารวมตรงกลางนิดนึงขออนุญาตถ่ายรูป
เราจะถ่ายรูปด้วยกันครับผม
สักนิดหนึ่งครับ
เอาเรียนเชิญทุกท่านครับผมเรามา
ขอบพระคุณครับ
สร้างภาพความประทับใจกันอีกหนึ่งครั้ง
แกเก เยี่ยมเลย อ๋อขอบคุณครับ สาลี่สาลี่ อร่อยอร่อยขอบคุณครับ
ครับผม
ฝากสาลี่ไปด้วย
ครับเอ่อเรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญครับฝั่งข้างๆเอานิดนึงแม่นิดนึง
รวมตัวกันตรงกลางนิดนึงเอาไม่เป็นไรนะ
เดินแฉะเหรอ
ครับแม่ก็ไม่ชอบแฉะ
โอเค แม่เขาไม่ชอบแฉะไม่เป็นไร
ใช่เพราะว่าฝนมันตกมาไงเนาะจ้าอืม
เดี๋ยวเราถ่ายเป็นเลนส์วาย
อ่าเป็นเลนวายครับผม
อ่า เป็น เป็นวายวอดนะฮะ
โอ้ย เป็นเลนวายธรรมดาไม่ต้องวายวอดหรอก
อ๋อ
เอาละครับ
โอเคนะ
เดี๋ยวพอนับหนึ่งสองสามแล้วครับที่อยู่ข้างล่างและอยู่ข้างๆอยู่ทุกที่ที่มีหัวใจรักไรอัลกาจบัณฑิตคนนี้ครับชูมือขึ้นมาส่งเสียงดังๆว่าเย่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หัวเข่าลงหัวเข่า
สิ่งที่เด่นที่สุดบนเวทีนี่เป็นรองเท้าของพี่เอ็มนะฮะ
เอาพี่ช่วยปิดไฟสีฟ้านะครับสีฟ้าที่อยู่ข้างหน้าให้หน่อยครับผม ปิดไฟสีฟ้าที่อยู่ข้างหน้าให้หน่อย
อะไรนะอะไรนะ
ไฟที่อยู่ตรงตรงตรงด้านหน้าครับสีฟ้านะที่เป็นสีฟ้าตอนนี้ เอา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 ลงเลยครับดับดับดับให้หน่อยอ๋อไม่ได้เหรอ เอาไม่เป็นไร
บาป
ก็เอาเท่าที่ได้นะ อ่ะ
มามา
นะครับนับหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามชูมือ อีกสักสองครั้งครับหนึ่งสองสามทุกคนชูมือจ้า สุดท้ายต้องยิ่งใหญ่กว่าสองครั้งที่ผ่านมาหนึ่งสองสามเย้
เยี่ยม
ครับผม
อย่า
<laughs> เขามีอะไรคุยกัน
ขอบคุณทุกคนนะครับมาร่วมงานกันวันนี้พี่ใหญ่เล่นต่อไหมฮะ
เล่นต่อครับ
เล่นต่อแน่นอนครับทุกคนเดี๋ยวสนุกต่อกับพี่ใหญ่นะฮะแล้วก็วันนี้ผมแดงกับดิดครับหมดเวลาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆกับไรอัลกาจบัณฑิตครับผม พรุ่งนี้วัดเพลินเพชรอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ